ราศีมีนคือผู้ที่เกิด 14 มีนาคม ถึง 12 เมษายน สำหรับชาวราศีมีนในช่วงครึ่งปีหลังพุทธศักราช 2568 ดวงชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงและมีหลายด้านที่ต้องให้ความสำคัญ ดังนี้ ภาพรวม การเปลี่ยนแปลง ดวงชะตาของชาวราศีมีนในช่วงครึ่งปีหลังนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเข้ามาในชีวิต ควรเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นและเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆ ความท้าทาย อาจต้องเผชิญกับความท้าทายและอุปสรรคบ้าง แต่ด้วยความอดทนและการวางแผนที่ดีจะสามารถผ่านพ้นไปได้ โอกาส จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตทั้งในเรื่องการงานการเงินและความรัก ควรคว้าโอกาสที่เข้ามาเพื่อสร้างความก้าวหน้าและความมั่นคงในชีวิต ด้านการงาน อาจมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานเช่น ได้งานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือมีการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงาน ควรเตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทายในเรื่องงาน และพัฒนาทักษะของตนเองอยู่เสมอ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในด้านการงานหากมีความมุ่งมั่นและตั้งใจ ด้านการเงิน มีโอกาสที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นแต่ก็ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย ควรวางแผนการเงินให้รอบคอบและหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภหรือได้รับผลตอบแทนจากการลงทุน ด้านความรัก คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนถูกใจ แต่ควรใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันให้ดี คนมีคู่ควรดูแลเอาใจใส่กันให้มากขึ้น และหากิจกรรมทำร่วมกันเพื่อกระชับความสัมพันธ์ ระวังเรื่องของอารมณ์เพราะอาจจะมีบททดสอบในเรื่องของจิตใจกันและกันสูงมาก ด้านสุขภาพ ควรดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจให้แข็งแรงอยู่เสมอ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอ สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วควรระวังมากๆในปีนี้ คำแนะนำเพิ่มเติม ควรทำบุญทำทานเพื่อเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้น ควรตั้งสติและมีสติในการตัดสินใจในทุกเรื่อง ควรเปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลงและปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่อไป